สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99 เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์สายมูที่โด่งดังบนโลกออนไลน์มากๆสำหรับอาจารย์แม่ผึ้งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตที่ล่าสุดถือฤกษ์วันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาทำพิธีบวงสรวงจุดเทียนพระราหูหลังพระราหูเคลื่อนใหญ่ส่งผลต่อดวงชะตาทำพิธีและเสริมดวงชะตาเพื่อให้ทุกการเคลื่อนไหวด้านชีวิตการงานความรักมีแต่ความสะดวกเฮงๆปังๆตลอดทั้งปีหากท่านได้จุดเทียนพระราหูในครั้งนี้จุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจอาจารย์แม่ผึ้งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตบายตั๊กแอนยุ้ยครับ
นะคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะอันนี้ก็อาจารย์แม่ผึ้งนะคะ ในนามแฟนเพจของจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิต จากร้ายให้กลายเป็นดี จากซวยให้กลายเป็นรวยนะคะ อันนี้คือ คอนเซปต์ของอาจารย์แม่ผึ้งนะคะ
ค่ะ อยากให้พูดถึงพิธีวันนี้หน่อยละกันค่ะว่าวันนี้อาจารย์ทำพิธีอะไรคะ
ในวันนี้เลยคือพิธีในช่วงสำคัญก็คือการบูชานะคะ หรือการบวงสรวงพระราหู ดวงเนื่องด้วยพระราหูจะมีการเคลื่อนใหญ่อย่างที่ใครๆก็รู้นะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ จะเคลื่อนย้ายในวันนี้ในเวลา 02:24 น.นะคะก็อาจารย์ก็จะทำพิธีบวงสรวงพระราหู เพื่อจะเสริมดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีเหมือนคอนเซปต์จากซวยให้กลายเป็นรวยนะคะ แล้วก็จะมี part 2ซึ่ง part 2นี่คือการบริกรรมเทียน ซึ่งการบริกรรมเทียนเนี่ยเป็นสายวิชาที่อาจารย์พ่อและอาจารย์แม่ ซึ่งเป็นอาจารย์บุ๋มและอาจารย์ชาติ ซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาเป็นครูเทียนโบราณให้นะคะ อาจารย์พึ่งก็เลยนำวิชาที่ครูบาอาจารย์เนี่ยถ่ายทอดมาให้นำมาสู่ทำให้ตัวเองก่อน พอทำให้ตัวเองเนี่ยหนึ่งมันเกิดผลสิ่งที่ดีก็ทำให้กับครอบครัวและคนรอบข้าง แล้วก็แผ่มาถึงสายานุศิษย์แล้วก็ผู้ที่ศรัทธานะคะ การจุดเทียนเนี่ยการบริกรรมเนี่ยมันมี อะไรที่ลึกลับซ่อนเร้นนะคะ ด้วยคาถาด้วยยันที่กำกับไปในเทียน ด้วยการฟันเทียนทุกเล่มที่เห็นอยู่ตรงนี้คือการฟันมือนะคะ การฟันมือหมดเลย นี่คือการที่ฟันมือนะคะ เป็นพิธีกรรมโบราณ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งทุกๆขั้นตอนมันมีความศักดิ์สิทธิ์ของมันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทียนเนี่ยจุดปุ๊บเปลี่ยนดวงชะตา ในวินาที ใกล้เคียงนั่นเลยนะคะ คือไม่นานจุดแล้วเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี คือมันมีหลายเคสที่จุดแล้วเปลี่ยนเลยนะคะ หลายๆเคสที่เกิดขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาและเป็นความโด่งดังของเทียนพระราหูของอาจารย์แม่ผึ้งในตอนนี้ค่ะ เปลี่ยนจากเรื่องที่ร้ายกลายเป็นเรื่องดี
ค่ะ
แล้วบางคนดวงเขาดีอยู่แล้ว เราก็ส่งเสริมเหมือนให้พระราหูท่านถีบส่งดวงชะตา เพื่อให้ดวงของเขาเกิดความเป็นเศรษฐีร่ำรวย เขาทำส่วนมากลูกศิษย์ของอาจารย์แม่ผึ้งเนี่ยทำธุรกิจนะคะ มีทั้งธุรกิจหลาย ๆ ประเภท แล้วก็คือทำธุรกิจเนี่ยพอจุดดวงปุ๊บเนี่ยธุรกิจคือเกิดความปังแม้กระทั่งหน้าที่การงานก็ดีแม้กระทั่งบางคนอยู่ในวงการบันเทิงนะคะจุดเทียนไปแล้วความปังเกิดขึ้นนะคะมันมี2อย่างคือร้ายอาจจากร้ายให้กลายเป็นดีจากดีส่งเสริมให้เป็นเศรษฐีดวงเปลี่ยนค่ะถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นมากนะคะเพราะพระราหูเนี่ยคนเราส่วนมากไม่รู้ว่าท่านมีอิทธิพลในดวงชะตามาก ถ้าเกิดท่านไปโคจรทับดวงชะตาของผู้ใดผู้นั้นก็อาจจะต้องตกไปเลยบางคนเป็น10 ปีป่วยบ้างนะคะอาจจะโดนเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินเรื่องระบบหนี้สินนะคะคดีความหรือแม้กระทั่งความรักมันอยู่ที่ท่านจะไปโคจรทับดวงชะตาของวันเดือนปีเกิดของผู้ใดราศีใด มันสมควรในการจุดเทียนนะเพราะเทียนเนี่ยมันปรับพื้นดวงหมดเลยในตัวเทียนเนี่ยจะมีตัวและตนนะคะอาจารย์ก็จะมาด้วยนามนางสมโสหรือเป็นคาถานะคะซึ่งเขียนตัวและตนของบุคคลคนนั้นเป็นรูปตัวรูปตนแม้กระทั่งไส้เทียนเราต้องเรียกอาการ32 คนถ้าเรียกไม่ครบอาการนั่นก็เท่ากับเขาไม่ครบร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นมันมี ในความลึกลับนะคะก็เพราะฉะนั้นมันจำเป็นต่อการจุดเทียนมากเลยสำหรับนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามอาจารย์แม่ผึ้งอยู่นะคะอาจารย์ก็จะขอฝากในเกี่ยวกับเรื่องการจุดเทียนพระราหูและเทียนต่างๆที่อาจารย์ได้อธิบายไปนะคะซึ่งถ้าใครสนใจในศาสตร์ทางด้านนี้นะคะสามารถติดต่ออาจารย์ได้สามารถสั่งจองจุดเทียนบูชาได้ทางเพจอาจารย์แม่ผึ้งจุดดวงเทียนเปลี่ยนชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีจากซวยให้กลายเป็นรวยนะคะสามารถติดต่อแฟนเพจได้นะคะโดยประมาณนี้แล้วก็การจุดเทียนไปเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ถูกถ่ายทอดวิชามาเนี่ยอาจารย์ทำอย่างเต็มที่นะคะวันนี้ที่ออกมาเนี่ยอาจารย์อาจจะออกมาช้านิดนึงซึ่งอาจารย์กำลังนั่งบริกรรมของแต่ละคนอยู่นะคะมันก็เลยช้านิดนึงก็ต้องทำให้เขาดีที่สุดนะคะคืออาจารย์ใส่ใจในสิ่งที่อาจารย์ทำทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นทุกเล่มที่คุณบูชานะคะมันจะเกิดผลกับคุณเป็น10 เท่า100 เท่าอะค่ะ